Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นตัวเกม FC 25 กันหรือว่า EA FC 25 กันนะ เป็นภาคล่าสุดนะท่านผู้ชมนะ ภาคนี้นะครับมีจุดเด่นก็คือ 1 นะครับ มีโหมด Rush มาใหม่แล้วก็ FC IQ แล้วก็มีลีกเข้ามาเพิ่มสูงสุด ลีกเข้ามาเพิ่มอีก 25 ลีกนะท่านผู้ชมนะเล่นได้สูงสุดถึง 4 คนนะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ ไม่มีภาษาไทยมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมนะราคาประมาณ 1,500 ถึง 1,800 บาท เราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นะตัวนี้จุดเด่นของเขาคือการถอดต่อจอยอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะต่อได้สูงสุดถึง 4 จอยนะครับจอยเป็น wireless ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จอยมี gyroscope อะไรพวกนี้นะครับหน้าจอเป็น OLED นะให้สีสันความชัดสดใส7ในส่วนของขนาดหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ตัวชาร์จของเขานะครับ เป็น Type C 3.0 สามารถต่อออกจอคอมพิวเตอร์ได้ มี ROM มาให้ในตัว 64 กิกแบตเตอรี่ 4,300 มิลลิแอมป์ได้นานสุด 5-9 ชั่วโมงในโหมดหูฟังเลยนะท่านผู้ชมนะ ราคา 10,000 ถึง 12,000 บาท มือ 1 ประกันศูนย์นะครับ มือ 2 ที่ราคาประมาณ 3 ถึง 7 ถึง 8,000 บาทนะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้นะครับนะ เราจะมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ เกมนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเล่นนะท่านผู้ชมนะยกเว้นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดาวน์โหลด patch แล้วก็อัปเดต patch นะท่านผู้ชมนะ ไปอัปเดต patch กันมากันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเล่นนะครับโอ้วันนี้ฝนตกหนักเลยนะท่านผู้ชมนะอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับ มาคนดูเสียบปุ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลด patch นะท่านผู้ชมนะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ กดดาวน์โหลดด้วยนะอย่าลืมกดดาวน์โหลดด้วยนี่ผมจะทำการดาวน์โหลด patch ละกันเนาะเย้ นี่มาแล้วนะครับ นี่อัปเดต patch เสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูกันสิว่ามันเล่นเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชมนะนี่ <laughs> ก็ตอนนี้ฝนตกหนักหน่อยผมขออภัยด้วยนะครับ เสียงมันอาจจะแบบซาๆหน่อยนะท่านผู้ชมเนาะ ตูชิตาโซตาโซสุรูชิตาโซซาโดชิเรเฮลา โอเค เข้าเกมครับทีนี้ เกมแบบออฟไลน์นะ กด E E เรื่อยๆเลยนะครับ มานะครับ ก็มีหลาย โหมดให้ได้เล่นนะท่านผู้ชมนะนี่ที่ผมให้ดูนะครับ เป็นในส่วนของ หน้าต่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมเมนูนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นแบบ Kick Off นะท่านผู้ชมนะ Kick Off นี่เป็นแบบว่าปกติเลยนะฮะนี่มันก็จะบอกให้เราเชื่อมต่อเน็ตไหมถ้าเราไม่เชื่อมเราก็กด E เล่นแบบออฟไลน์เอานะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีโหมดในส่วนของคลาสสิกโหมด Rush นะโหมดHouse Roulette นะ House Rules 3ปะทะ3อย่างนี้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะท่านผู้ชมนะ ทั้งในส่วนของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะนี่เห็นไหมแล้วก็ combo นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของ cup final อะไรพวกนี้นะมีหมดเลย home away อย่างเงี้ยนะครับ เยือนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเราจะมาเล่นในส่วนของ classic match แล้วกันเนาะ โอเคไป เลือกนะฮะตัวนี้นี่เกมมัน run ได้ประมาณ 30 เฟรมนะ ไอเชลซีนี่มันเชลซีมันอันนั้นอยู่ไหนวะคนดูนะอันนี้อาร์เซนอล เชลซีนี่มันของประเทศอะไรอ๋อนี่ไงอังกฤษโอเค ไอเชลซีอะไรแน่นะผมเล่นอาร์ซีดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเอาอาร์เซนอลบ้างนี่ นี่อาร์เซนอลปึ๊บ โอ้โหของอังกฤษนี่มีแต่โหดๆนะ ดูดิ นี่โหเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็โอเคนะเวสต์แฮม ออสตันวิลล่า โอ้โหเชลซี เอาดิลองใส่กับเชลซีดู มาเลยครับ ไป very good เสียงแทบไม่ได้ยินเลยคนดู <laughs> มันนั่นมันดังเกินไปนะ ไอ้ฝนตกดังนะครับ นี่มาแล้วนะครับ
Welcome everyone to the Emirates Stadium for a clash of two of London's, indeed England's finest.
โอเค มาแล้วนะฮะ
I'm Clive Obrey with Sue Smith alongside me.
นี่
It's Arsenal versus Chelsea.
เชลซี กับอาร์เซนอล skip เลยเอา กดผิด
Got two top sides, and I think it's all about
สวยมานี่ผมปรับภาพแบบ dynamic นะมันจะแบบว่าซูมเข้าซูมออกเองอัตโนมัติ นี่แล้วในประมาณ30 เฟรมนะครับตัวเกม ชัดนะครับชัดอยู่นะครับไม่แบบไม่ภาพลอยอะไรลอยเลยนะท่านผู้ชมนะใช้ได้ใช้ได้คนดู
Arsenal line up.
สวยซากะ
Takehiro Tomiyasu
ซากะ
just needs the composure now.
นี่เลยครับ วีเกือบไปแล้วนะ
Chance might come. Well, they've done the hard work, it seemed, but no end product.
เข้าไปแย่ง ฟับนี่เนี่ยเรียบร้อย สวยเพื่อนส่งให้เพื่อนครับ
Arsenal come away with the ball.
สวย นั่นแหละ
Odegaard.
ส่งให้ซากะอุ้ย
He's beaten his marker here.
สวยเพื่อน
Now to deliver a good ball in.
นี่แน่โอ้โห เกือบไปแล้วนะผมบอกเลยมงครับนี่ส่งให้เพื่อนครับสวย
Has only succeeded in giving the ball away.
สวยเพื่อน สับเลย นี่เนี่ยซ้ำเรียบร้อยครับ เข้าไปแล้วครับ 1-0
Questions will be asked of the goalkeeper.
เย้เวลิกูโหฝนตกหนักจริงบ้านผมเนี่ย ตกโคตรหนักเลยตอนนี้นะ อาจจะได้ยินเสียงแบบซาซามานะครับ
We can see the replay.
ปึ๊บเตะสับครับสวยนี่แน่อีกรอบนึง
For that far post, make it difficult.
For the goalkeeper and always follow it.
<coughs> เอา เว้ยนี่
That's what happened, and that's why they get the rewards.
สาใจจัดเลยคนดู ไปเลยครับ
Chelsea get the ball moving again.
เชลซี
Can they get themselves together for a quick reply?
มาดิ วิ่งหน่อยวิ่ง หน่อย
Mykhailo Mudryk.
What the
Could be something building for Chelsea here.
heck โอ้ตัวนี้วิ่งไวจังเลยวะ นี่เนี่ยเรียบร้อยครับแตะได้สวย
But not the end result they wanted from an encouraging position.
ส่งให้เพื่อนนั่นแหละทำดี
Kai Havertz.
เอาดิ
Havertz.
อุ้ยจ่ายบอลพลาดนะท่านผู้ชม นะ
Covering possession well.
นี่เนี่ยเข้าไป แย่ง
Good pressure this high up the pitch.
สากาวิ่งโคตรดีคนดู
Mykhailo Mudryk.
นี่เนี่ยเรียบร้อยครับ อุ้ยจ่ายติด
Not so much given away as
อ้าว
one.
วิ่งชนกันอีกโอ้ยตัวนี้อีกแล้ว โอ้โหวิ่งโคตรไวอะคนดู
Wide for Chelsea.
มูริก นี่เนี่ยเรียบร้อย
Surely
ดีนะสกัดไว้ได้นะครับ
deflection, corner now.
นี่ตัวเกมก็รันได้ประมาณ30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะ
Over it comes.
เฮ้ย
And that's nice and easy for the goalkeeper.
โอ้โหเกือบไปแล้ว นะคนดูนะ เฮ้ย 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 <laughs> ยิงเข้าเฉยเลยคนดูผมเผลอเลยนิดหน่อยเดี๋ยวเราไปดูโหมดอื่นนะท่านผู้ชมนะ
Careless, there are consequences.
ดูโหมดอื่นนะครับเราสามารถจะ train ตัว manager ในแมตช์ได้นะครับ ก็เหมือน FC 24 แหละแต่ว่าถ้าเป็นใครที่ย้ายจาก FIFA 23 มา FC 24 ผมว่าผมแนะนำนะเพราะว่าFIFA 23 อ่ะ detail มันไม่เท่าอันนี้นะครับอันนี้แบบ มีการอัปเดตชุดใหญ่เนี่ยต่อไปเป็นเดี๋ยวผมมาเล่นโหมด Rush ดูนะท่านผู้ชมนะ นี่มาแล้วเว้ย <coughs> ไปเลยครับนี่ต่อไปผมจะเล่นแมนเชสเตอร์กับแมนยูไนเต็ดนะครับ ไป let's go อันนี้โหมด Rush นะ5ปะทะ5นะท่านผู้ชมนะ มาดิครับมาดิครับ
Hello everyone and welcome to the
Hello everyone
Stadium. I'm Fernando Palomo and I'll be bringing you all of the action this evening.
โอเค อันนี้จะเป็นแบบเหมือนฟุตซอลเลยนะท่านผู้ชมนะ
Buckle up, because we're going to have some fun.
ครับของบอลแน่สวย นั่นแหละเพื่อน สวย อุ้ย หาแลนวิ่งครับ จับบอลได้ส่งนั่นแหละดีครับ อุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนแย่งนี่ดิ
Attack ended neatly.
เอาดิ เข้าบอล นี่แน่
And that'll be out for a throw-in.
มันจะเป็นเหมือนแบบฟุตซอลเลยนะท่านผู้ชมนะ5ปะทะ5นี่ นี่เลยครับ สวย โอ้โหเตะแรงไปหน่อยนะเพื่อน
That would have brought them into the lead for sure.
เล่นไวนะเล่นไว
You really have to test the keeper from
โอ้ย เอา
elegant way to defend a golden opportunity.
สวยส่ง
Wait up, there's still a chance.
นี่นี่ครับสวยโอ้โหสับน่าจะจับบอลก่อนค่อยเตะนะท่านผู้ชมนะ
Keeper. That's a
โว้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 
And the one-on-one with the keeper.
โอ้โหเกือบแล้ว
Believe this, they wasted such a golden opportunity.
สับแรงไปหน่อยนะนี่ ส่งให้ฮาแลนด์เลยครับ โอ้โหโดนแย่งอย่างง่ายดาย สวย เอาตัวตึงมาครับ
Bit of defensive work. And the play moves forward now.
นี่เนี่ยครับสับเลยอุ้ยฉลับ
Get the block. An easy one for the goalie.
ฉลับเพื่อนนี่
Well, let's see what they do from here.
เอาแต่ตัวจี๊ดๆมาวิ่งนะ
Control of the play.
นี่เนี่ยครับสวย เกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วนะ
That was a great
มีเตะมุมด้วยครับอันนี้
take the lead at such crucial moment of the game. Great chance here this.
นี่นะครับโอ้โหผมว่าต้องเข้ามาในกรอบหน่อยนะครับโอกาสยิงโดนได้อยู่ นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม FC 25 นะท่านผู้ชมนะก็เล่นได้นะครับประมาณ 25 เฟรมแล้วก็มีโหมดให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับใครที่อยากให้ผมดูโหมดไหนก็ลองพิมพ์มาได้แล้วก็บอกวิธีเข้ามาได้นะเพราะว่าบางทีผมไม่มั่นใจเรื่องโหมดนะท่านผู้ชมนะแต่เล่นได้แน่นอนนะครับประมาณ 30 เฟรมนะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้ลิงก์ซื้อแผ่นอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปราคาประมาณ 1,500 ถึง 1,800 บาทส่วนตัวเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปเช่นเดียวกันนะครับราคา 10,000 ถึง 12,000 บาทนะมือ1ประกันศูนย์มือ2ประมาณ 7-8,000 บาทนะไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า